ยังอยู่ในหมวด cosmetics กันอยู่นะคะคุณพี่ขา
ใช่ค่ะ cosmetics หรือ makeup department ค่ะ
ค่ะแผนกเครื่องสำอางนะคะ แต่ว่าว่าไปแล้วเนี่ยวันนี้เราจะปรับโฉมคุณพี่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ด้วยความที่คุณพี่เนี่ยนะคะน่าจะออกแนวแบบรูปไข่นิดนึงนะครับ จะเรียกว่าอะไรดีอืม
อืม
หน้ารูป ไข่
egg face แล้วกันเนาะ
อ่า egg face นั่นไม่ได้ค่ะเจ๊ผิดค่ะ
อ่า
face egg ค่ะ
face egg ค่ะ
อ่า ขอโทษครับเขาไม่ได้เรียกอย่างนั้นนะฮะ they they don't say egg face.
อ๋อ
If you want to say อ่าหน้ารูปไข่อย่างเนี้ยอ่าคือต้องใช้คำว่า
อ๋อ
oval shaped face or just oval face. Oval is you know อ่าวงรี
อ๋อ
อ๋อ
ภาษาไทยเรียกว่า วงรี oval
โอเค
อ๋
yeah
oval อ๋อขอ
oval
อถ้า
ขออภัยค่ะ
yeah
ขออภัยค่ะ
ถ้าถ้า round ถ้า round ก็คือกลม
อ่ากลม
ถ้าเป็นวงรีก็คือ oval อ๋
oval yes
อ๋
อ
<laughs>
อ
เป็นรูปทรงวงรีค่ะเจ๊หน้า
อืมอ่า
ค่ะ
สวยค่ะอืม
นะครับด้วยความที่คุณพี่เนี่ยหน้าเนี่ยเป็นวงรีหรือว่า oval face เนี่ยนะคะเริ่มจากการ
ค่ะ
foundation ใช่เลย รองพื้นจ้ะ
ได้ค่ะเจ๊
ด่วน
เออเออ
รองพื้นแล้วค่ะเจ๊
No.
หล่อนฉันไม่ได้หมายถึงรองพื้นอย่างนี้หมายถึงมันมัน โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
เขาดีไงรองพื้นอะไรล่ะคะ
อืม
รองพื้นอะไร
พื้นพื้นพื้นหน้าฉันเนี่ยแหละ
พื้นมันหน้า
พื้นหน้า
ค่ะ
อ๋อพัฟถ้ารู้ก็หยิบเองสิคะอืมโอ้
ขออนุญาตนะคะ ลงเบาๆลงเบาๆนิดนึงนะคะ
ค่ะรองพื้น foundation ค่ะโอ้
นะคะ foundation นี่แล้วขอร้องนะ เวลาฉันสอนอะไรเธอเนี่ยเชิญให้จำด้วยนิดนึงเข้าใจไหม
ดีค่ะ อ่าอ่าอ่า
อ่า ไอ้คิ้วหายไปไหน
อ่าอ๋อเจ๊ดินดินสอเขียนคิ้ว
อุ้ยตาย
Uh-oh.
ดินสอเขียนคิ้ว
โอ้โอ้โอ้เอา
Uh-oh.
เอาเอา
It's okay.
ขอขออนุญาตนะคะขออนุญาตครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ให้ได้ค่ะไม่เป็นไรเรื่องเรื่อง
นี่ค่ะเจ๊ดินสอเขียน
ค่ะค่ะ
เล็กมากเลย
คิ้วดินสอเขียนคิ้ว
นะคะ คิ้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยของอย่างเราเนี่ยคะต้องดูที่โงเฮงหนูขออนุญาตนะคะจะเปลี่ยนโงเฮงคุณพี่เลยนะคะ
ค่ะดีมากค่ะ
ต้องสวยใช่ไหมคะ
สวยงามมากค่ะ
รวยด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่นะคะนี่กระดกนิดนึงตร้งนี้
โอ อ่า
สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ
โอเคไหมคะ
ดีค่ะ
Looking great, honey. Looking great.
อายแชโดว์นี้ค่ะเจ๊นะคะ
อ่า
ดูว่านะคะสีไหนสีนี้เนี่ยดีสุดค่ะ
ตรงนี้เลยที่มันแบบ glitter เลย glitter
ใช่ใช่นี่เลยค่ะอายแชโดว์เจ๊หลับตาค่ะ close your eyes ค่ะ
จะจะจะดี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 
นะคะหลับหลับตานะคะหลับตาโอเค
เออ โอเคหลับตาค่ะ eye shadow eye shadow for your นี่เจ๊มันต้องแนวแนวนอนไม่ใช่เหรอคะ
อ้าวตายแล้วขอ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 อนุญาตเลยค่ะฉัน
อุ้ยตายแล้วเจ๊มันต้อง
มามิติใหม่
horizontal horizontal มันจะมา vertical ยังไงล่ะคะโอ้ย
เหมือน horizon เส้นขอบฟ้านะ
horizon คือเส้นขอบฟ้าแต่ horizontal คือแนวแนวนอนนะคะไม่ใช่แนวตั้งนะคะ
เดี๋ยวมันจะออกมาดูดีค่ะคุณพี่เชื่อหนูคุณพี่เชื่อหนูคุณ
อ่า
ค่ะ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 
พี่เชื่อหนูนะคะ
โอเค เอออย่างนั้นละค่ะถูกแล้วต่อไปค่ะเจ๊นี่ไง แก้ม แก้ม แก้ม
อ๋อแน่นอนที่สุด
for the cheeks for the cheeks
สิ่งนี้เรียกว่า
brush
brush คือ
Yeah.
อ่าแปรงได้
แปรงลักษณะนี้แล้วไปอยู่บนหน้า
ก็คือ brush on
แน่นอนเลยค่ะ brush on นะคะ
อ่าโทษครับ ผมคิดว่าคนไทยหลายคนเข้าใจผิดนะเพราะว่ามีแปรงนะครับก็คือ
ทำไมล่ะครับ
brush ใช่
ใช่
brush
ไหมแล้วก็เอาอะไรไปไปใส่บนหน้าก็จะ
ค่ะ
brush on นะครับ แต่จริงๆ
ค่ะ
จะใช้คำว่า blush นะ B L U S H
อ้าวคุณคุณคุณอาดัมคะ
blush
what is the difference คะ What is the difference between brush and blush คะ
อ๋อ brush is แปรงอย่างนี้นะครับ brush B R b B R U S H brush you
อ๋อ brush
จะเป็นอย่างนี้ก็ แปรงกัน
know brush อ่าอ่า a toothbrush
brush หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ได้เหมือนกัน
okay hair brush
อ่าแปรงแปรง
แปรงขนนะคะ
okay yes
ผมค่ะไม่ใช่ขนค่ะ
ผมผม
นี่คนไม่ใช่หมานะคะอืม
yes
ค่ะ
แต่ตรงนี้นะครับก็คือ blush B L U S H blush นะฮะแปลว่าหน้าแดงนะครับ
ซึ่งแปลว่า
ใช่ครับ อาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ Let,
อ๋อ blush
let me show you.
อ๋อ blush on อ๋อ นี่เราก็ออก เสียงผิดตลอดเลยนะคะ
Okay, let me
เจ๊จะเป็น brush on จะเป็น
let me let me put some blush on.
blush on โอเค
Okay, I'll show you how it's done. You know what?
อ๋อ
This might not even be enough. I'll just use my fingers. Okay.
โอเคเข้าใจแล้ว
อ่าเดี๋ยวใช้นิ้วเลยครับนะฮะโอ้
อ่า
Oh, there you go, honey.
โอ้ หน้าอ๋อ นี่ไง อ๋อ หน้าแดง
Looking great.
หน้าแดงแก้มแดง
อ๋อเหรอเป็นแนวนี้เหรออย่างนี้เหรอ
อ่า
อ๋ออ๋อ
Oh,
เข้าใจแล้ว ค่ะ อ๋อนี่ก็คือ
okay, a little more. <laughs> Okay, there you go.
โอ้
เข้าใจคำว่า blush แล้วใช่ไหมครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
Okay, here here blush.
blush on ค่ะ แต่ปัญหาต่อไปนะสิคะ โทษนะคะ หน้าของคุณพี่เขาเนี่ย มีทั้ง wrinkles คือรอยเหี่ยวย่น
เขียวย้อนค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็มี freckles ก็คือกระใช่ไหมคะ
กระ
แล้วก็มี melasma ก็คือพวกเอ่อพวกเอ่อฝ้า แล้วก็มีด้วยนะคะเจ๊ zits ค่ะ
อ๋อหึก็ก็นั่ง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 อยู่นี่แหละค่ะนั่งมาตั้งนานแล้วนั่งตั้งแต่ต้นแล้วค่ะเนี่ย
ไม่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  ไม่ใช่ค่ะที่ acne อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
acne
นี่อะไรมาขึ้นเสียงมาด่าฉันไอ้นี่อะค่ะอดัม
เออเออไม่
อะไรทำไมพนักงาน
อ่า
ไม่ค่ะ
เสียมารยาทอย่างนี้เนี่ย
อ่า
zits zits acne อะค่ะ
ที่รักจ๋าคิดว่าเข้าใจผิดนะ
คะ
I think you misunderstand what he said.
ค่ะ
จริงๆ เขาพูดว่า zits นะฮะ zits ก็จะแปลว่า acne นะ zits acne you know zits
ซิ
อ่ะ
ซิซิ
pimple
pimples ก็ก็แปลว่าสิวนั่นแหละครับถ้ามีเสียงสั่นที่ลำคอตัว
อ๋อ
Z ตัว Z นะฮะ Z ก็คือ zits นะฮะแต่ถ้า sit นะฮะอันนี้คือ S I T sit
อ๋อ
อ๋
sit and
ก็คือ
อ
zit
S ก็คือ sit แต่ถ้าตัว z เหมือน
อ่า อ่า
เยอะไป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 
เหมือนเหมือน เหมือนมันมีมีผึ้งบินมา zit นั่นเอง zit นั่นเอง
ใช่ zit แล้วก็จะมี
อ๋อสั่นคอโอเค
แล้วแอคนี่ก็ไม่ได้ด่าว่ายายนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนั้นคือ acne คนไทยออกเสียงว่า acne แต่ฝรั่งก็ออกเสียงว่า
อ่า
acne โอเค
จำไว้นะคะสาม curl อะไรพวกนี้ค่ะ pimple freckle นะคะ wrinkle ค่ะ
ได้ค่ะ
เอ่อแต่ก็แน่นอนที่สุดหรอกค่ะตอนนี้ปากคุณพี่ปากคุณพี่
ขาดอะไรอีกไหมคะ
ใช่จบที่ปากค่ะ จบที่ปากเลยค่ะ
จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขออนุญาต
ใช่ค่ะ
คุณพี่ชอบสีอะไรมากคะ
อืมแดงก็ดีนะคะเนอะ
เหรอ
อืม
แดงดีไหมคะ
อืมแต่หนูชอบน้ำตาล
Yeah,
หรือว่า
มากกว่า
red would be great, yeah.
ชมพู
เหรอสี แดงเหรอ
No, but I think I think brown suits her more นะคะ
บราวน์นะ
สี
Uh, brown.
คะ
น้ำตาลเนี่ยเข้ากับเจ๊มากกว่า
ขออนุญาตนะคะ เพื่อให้เห็นความแตกต่างขออนุญาตแต่งฝั่งนี้ก่อนนะคะคุณพี่อยู่นิ่งๆนะคะ
Okay.
Wow, a big difference.
โอ้ใช่ค่ะ
นี่เลยค่ะ คุณพี่ค่ะ
Wow.
ขออนุญาตนะคะ
There's a big difference now.
อือหือ
Wow, looking great, honey.
นะคะนี่เป็นแฟชั่นใหม่ล่าสุดนะคะ
ดูดีมากๆเลย
จะเพิ่มมิติให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ โอ้โห นี่เลยค่ะ
สุดๆค่ะ สุดๆคุณพี่
โอเคไหมคะ
ใช่ค่ะเจ๊
Oh, yeah, I think you look great. Thanks, guys. You're so professional. มืออาชีพจริงๆอ่ะ
งั้นยังไม่
อ๋อ
เห็นน่ะอยากจะเห็นใกล้ๆ
thank you very much ค่ะ
พอจะมีแบบกระจกไหมคะ กระจกกระจก
กระจก
Do you have a
ก็จะมี
อย่าอย่าไปดูเลยค่ะ
mirror?
อย่าไปดูเลย ไปไปที่บ้านทีเดียวดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะเออ
แต่ว่าอยากเห็นนะคะอดัมมีกระจกไหมคะ ขอกระจกหน่อยเถอะจะได้รู้ไงว่ามันโอเคหรือยัง
เอ่อเรามีค่ะเรามีเป็น magic mirror on the wall ด้วยค่ะ
ดีตรง ไหน
กระจกวิเศษค่ะ อ่าอ่าอ่าเจ๊อุ้ยตาย เจ๊ดึงมาจากไหนเนี่ย
ก้น
อุ้ยตาย
เออนี่เออเออ
อ๋อเจ๊โดนแน่ๆเลย เจ๊โดนด่าแน่ๆเลย
โอ๊ย ชอบมากเลยอะค่ะ เอาอย่างเงี้ยอีกข้างได้ไหมคะ ฝั่งนี้ โอเคไหมคะอดัม
เอ่อเอาที่สบายใจ whatever makes you happy, honey.
โอ้ยโอเค ฝั่งเนี้ยค่ะ ฝั่งเนี้ยเอาอีกค่ะ เอาให้เหมือนด้วยนะคะ เหมือนฝั่งนี้เลยค่ะ copy paste
Thanks, guys.
เรื่องแรกในเทปนี้นะครับก็คือพวกทรงต่างๆใช่ไหมอย่างเช่นถ้าเป็นทรงกลมธรรมดาก็จะเป็น round ถึงแม้ว่าวงกลมคือ circle แต่อะไรที่มันเป็นทรงกลมก็คือ round นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นทรงรูปไข่หรือเป็นทรงวงรีก็คือ oval นะครับ O V A L oval นะครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าทรงสี่เหลี่ยมก็คือ a square นะฮะหรือ square อย่างเช่นนะครับ a square face อ่าบางทีบอกว่าหน้าเหลี่ยมใช่ไหมฮะมี rectangular นะฮะ rectangular ก็คือมาจากคำว่า rectangle ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วก็ rectangular คือ adjective ครับ ต่อไป horizontal นะฮะ horizontal คือแนวนอนนะครับ มาจากคำว่า horizon แต่ออกเสียงไม่เหมือนกันนิดนึง horizon ก็คือเส้นขอบฟ้า แต่ horizontal นั่นนะครับก็คือแนวนอน ถ้าแนวตั้งก็คือ vertical นะครับ ตัว V หน่อยนะ v v vertical ครับผม อันต่อไปก็จะมีคำว่า brush กับ blush ที่บ้านเราก็เข้าใจผิดระดับชาตินะครับ brush นะฮะก็จะเป็นนามก็ได้ หรือจะเป็น verb ก็ดีนะครับ ก็คือ verb to แปรงหรือเป็นนามของคำว่าแปรง แต่ blush นะฮะ b l u s h blush นะฮะก็จะเป็นการอายหรือการหน้าแดงครับเวลาเราอายครับเขินอายจนหน้าแดงดังนั้นครับที่คุณผู้หญิงเอาสีแดงๆไปทาหน้าเนี่ยเขาเรียกว่า blush on นะฮะ blush on นะฮะ blush on บางทีก็ไม่มี on ด้วยซ้ำนะฮะก็คือ blush นะฮะ blusher ก็เคยได้ยินมานะครับ แต่ anyway ครับ blush on ก็คือเอานะฮะรอยแก้มแดงเวลาเราอายเนี่ยใส่ที่แก้มหน่อยจะได้ดูสวยนั่นเองครับ blush on นะครับพูดถึงเรื่องของหน้าตาพูดถึง wrinkles ก็จะเป็นรอยเหี่ยวย่นนะฮะ freckles ก็คือเป็นกระนะครับ melasma นะฮะ melasma ก็จะเป็นฝ้า ส่วนถ้าเป็นเรื่องของสิวเนี่ยนะครับผมมี สามคำนะฮะให้เลือกเลยทีเดียวนะครับ คำแรกก็คือ zits นะครับ แต่จะต้องใส่เสียงมันคล้ายๆเสียงผึ้งฮะ zits นะฮะ ถ้า sit เนี่ย sit sit นะฮะ มันจะเป็นเสียง s นะแต่ถ้า zit นะฮะ ก็จะเป็นสิวนั่นเอง ชาวไทยชอบออกเสียงว่า acne แต่ฝรั่งจะเป็น acne นะฮะ acne หรือจะใช้คำว่า pimples ก็ได้ครับ ถ้ามีแค่เม็ดเดียวก็ไม่ต้องไปใส่ s นะครับ